สวัสดีครับ ผมแตงโมจากทีม Total Wealth Solution ครับ พบกับรายการ Link Club On Air รายการที่รวบรวมทุกคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับ AIA อยู่ในลิงก์ไว้ให้ทุกท่านแล้วที่นี่ครับ และวันนี้ครับแตงโมไม่ได้มาคนเดียวครับ แตงโมมากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านประกันชีวิตควบการลงทุน เป็นพี่สาวของแตงโมเองครับ ขอเรียนเชิญ พี่แนนคุณอาริสาลาทีคุณวุฒิเสียพีครับ สวัสดีครับพี่แนน
ค่ะ สวัสดีค่ะแตงโมค่ะ สวัสดีค่ะ พลังตัวแทนทุกท่านค่ะ
ครับ Link Club On Air ของเราวันนี้ครับ เรา มีเรื่องอะไรมาแชร์ให้กับพี่ๆพลังตัวแทนทุกท่านค่รับ
ใช ก็ สำหรับ Unit Link ค่ะ นอกจากการนำเสนอ Unit Link ให้กับลูกค้าเนี่ย จะต้องแบบให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าใช่ไหมคะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือการขายเนี่ยก็ต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน
อ่า
เพื่อให้การขาย Unit Link อะค่ะเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎเกณฑ์นะคะแล้วก็ถูกใจตรงกับความต้องการลูกค้านั่นเอง
ครับ นะ โอเคแล้ว
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราจะชอบมีไอเดียการขายผ่าน Link Club On Air เนาะเป็นไอเดียการขายวันนี้เราจะพูดในมุมของความถูกต้อง
มีไอเดียต่างๆ ใช่ค่ะว่ากระบวนการขายเนี่ยถ้าจะขาย
โอเค
Unit Link ยังไงให้ถูกต้องแล้วก็ถูกใจกับลูกค้านั่นเองเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราให้ข้อมูลต่างๆกับลูกค้าที่มันไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องหรือว่าไปสร้างความคาดหวังอะไรต่างๆให้ลูกค้ามากเกินไปอะค่ะแล้วถ้าเกิดในอนาคตสถานการณ์การลงทุนไม่เป็นใจหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆไม่เป็นใจเนี่ยลูกค้าอาจจะมีเรื่องร้องเรียนกลับเข้ามา
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้ค่ะวันที่ขายเนี่ยเราต้องบอกให้ครบบอกให้จบบอกให้หมดแล้วกัน
โอเค
บอกให้หมดในเรื่องสำคัญต่างๆเพื่อให้ลูกค้ามีความเข้าใจในแบบประกันนี้แล้วก็ลูกค้าเราจะได้มั่นใจจริงๆว่าลูกค้าเข้าใจว่าตัวเองกำลังซื้อผลิตภัณฑ์อะไรไปนั่นเอง
ครับ ครับ อืม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่แนนจะมาแชร์ step การนำเสนอตั้งแต่ต้นน้ำจน
ใช่
ส่งงานเลยว่านำเสน่อแบบไหนให้ถูกต้องพร้อมแหล่งข้อมูลว่าสามารถเข้าไปอธิบายหรือเข้าไปนำเสนอได้ใน
ใช โดยใช้โปรแกรมของบริษัทอันไหนบ้างนั่นเองนะคะ
ที่ไหนบ้าง โอเคงั้น เริ่มเลยเคยไหมอะไรครับ
เคยไหมใช่ไหมคะเคยไหมว่าบางคนเนี่ยขาย Unit Link ไปแล้ว
อืม
ขายไปต่อไม่ได้
ขายไปต่อไม่ได้
คืออาจจะขายเคสแรกไปได้แล้ว
ครับ
พอกำลังจะขายเคสสองเคสแรกโทรมาถามมีปัญหาพี่สงสัยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
เออ
ก็ต้องกลับไปแก้ปัญหาเคสหนึ่ง
ครับ
พอแก้ปัญหาเคสหนึ่งแล้วอาจจะรู้สึกโอ้ยไม่สบายใจไม่อยากขาย Unit Link แล้ว
อ่า
เคสที่ 2 3 4ก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราก็เลยมาแก้ตั้งแต่จุดตั้งต้นว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะขายเนี่ยก็ต้อง ขายให้อย่างถูกต้องตามอธิบายโดยใช้ข้อมูลต่างๆตามที่บริษัทมีการเตรียมเอาไว้ให้นั่นเองนะคะ
ครับ ครับ อ่าโอเค
แล้วก็ปกติเวลาคนที่ขาย Unit Link ไปอะค่ะแบบมือใหม่ๆด้วยเนาะอาจจะมีคำถามมาจากลูกค้าเพราะว่าบางทีครั้งแรกอะเราไปอธิบายต่างๆไม่ครบถ้วน
ครับ
แล้วก็เวลาลูกค้ากลับมาถามเราภายหลังก็อาจจะแบบบางอย่างเขาจำแล้วอาจจะแบบเอ๊ะทำไมไม่เป็นไปตามที่เคยบอกไว้นั่นเองนะคะไม่ว่าอย่างเช่น
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในข้อร้องเรียนที่เราเจอบ่อยๆนั่นเองนะคะที่บริษัทเจอบ่อยๆก็คือว่าเฮ้ยทำไม
ครับ
ตอนนั้นนะตัวแทนมาบอกว่ามาฝากเงินกับบริษัท
อ่า โอเค
ใช่ไหมคะใน perception ของคนอะค่ะการฝากเงินก็คือเหมือนไปฝากเงินธนาคารเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เงินต้นมันต้องไม่หาย
อืม
แต่พอมาซื้อ unit link อะค่ะมันเป็นการประกันควบการลงทุนมันมีความผันผวนของการลงทุนด้วย
ครับ
นั่นเองนะคะหรือว่าบางเรื่องเนี่ยจ่ายเบี้ยเข้ามาแล้ว100,000เอ๊ะทำไมเงินฉันเหลือแค่40,000 บาท
ครับอืม
ก็อาจจะไม่ได้มีใครบอกเรื่องค่าธรรมเนียมให้เขาแบบเข้าใจว่าเงินของเขาต้องถูกหักค่าธรรมเนียม
ครับ
เนาะหรือว่าเรื่องอันสุดท้ายคือเรื่องผลตอบแทน
อืม
ใช่ไหมคะตอนที่ขายไว้อาจจะ promise บางคนไปสัญญาว่าโอ้ยได้ x x เปอร์เซ็นต์อันนี้แน่นอนแต่ว่าชีวิตจริงอ่ะไม่ได้ตามนั้นนั่นเอง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนะคะณวันนี้เราก็เลยอยากจะมาเหมือนให้ทุกคนนะคะได้รู้กระบวนการขายว่าเอ้ยต้องขายต้องพูดอย่างไรให้ถูกต้อง
ครับ
มีเรื่องไหนที่ต้องอธิบายให้ลูกค้าทราบบ้างแล้วที่สำคัญคือจะใช้เอกสารอะไร
อืม ครับ
หรือข้อความตรงไหนเพื่อในการชี้แจงให้ลูกค้าทราบนั่นเอง
อ่าโอเคครับ
ได้ค่ะโอเคแล้วก็นอกจากนี้นะคะทางบริษัทเนี่ยเรามีการไปทำสำรวจกับลูกค้ามาค่ะว่าเอ้ยที่ลูกค้าได้มีการซื้อกรมธรรม์ unit link ต่างๆไปแล้วอะค่ะแล้วมันมีประเด็นไหนที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะตัวแทนไม่ได้บอกบ้าง
อืม
หรือบอกไม่ครบทำให้เขารู้สึกว่าขัดข้อง
ครับ
แล้วก็มามีเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆนั่นเองนะคะ
ครับ
เรื่องแรกเลยก็คือไม่ได้บอกรายละเอียดผลิตภัณฑ์
อืม
บางคนอาจจะบอกว่านี่พี่ซื้อประกันเนี่ยคล้ายๆกับของเดิมที่ลูกค้าเคยซื้อไปเลยลูกค้าก็เข้าใจว่าอ๋อนึกว่ามันเป็นเหมือนแบบประกันตลอดชีพ
อืม ครับ
อะไรอย่างนี้ถูกไหมคะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเอ้ยอันนี้คือ unit link นะมีควบการลงทุนนะเบี้ยละหักค่าใช้จ่ายไปลงทุนอีกอย่างนี้นั่นเองนะคะ
อืมครับ
โอเคแล้วก็อันที่สองที่จากการสำรวจลูกค้าที่เป็นปัญหาที่เจอนะก็คือว่าไม่ได้อธิบายเรื่องความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
อืม
เพราะว่ากองทุนของเราอะค่ะมันมีกองทุนทั้งในประเทศแล้วก็ลงทุนในต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็บางทีกองทุนในต่างประเทศเนี่ยมันต้องมีเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามามีความทำให้ผลตอบแทนจะมีความผันผวนด้วยเนาะแล้วก็ลูกค้าบางทีไปเทียบกองนู้นกับกองนี้อ้าวเฮ้ยทำไมผลตอบแทนมันไม่เท่ากัน
อืม อ่าโอเค
ค่ะ
เรื่องที่สามครับ
เรื่องที่3ก็คือไม่ได้อธิบายเรื่องความเสี่ยงนะคะบางที ลูกค้าเนี่ย unit link ทุกรายเนี่ยลูกค้าต้องทำแบบประเมินการลงทุนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าบางทีลูกค้าจะไม่ได้เข้าใจว่าเอ้ยทำแบบประเมินการลงทุนเสร็จแล้วยังไงต่อหรอ
อืม
ตัวแทนอาจจะชี้นำไปว่าเฮ้ยให้พี่เลือกกองนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอจริงๆเขาอาจจะรับความเสี่ยงได้กลางๆ
อืม ครับ
แต่เขาแบบตัวแทนบอกว่าให้ลงกองเนี้ยก็เลือกกองนี้ไปแล้วพอกองมันผันผวนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ผลตอบแทนมันมีความลดลงเนี่ยลูกค้าจะ งงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเงินฉันหายไปไหนฉันเลือกกองถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่มีเรื่องร้องเรียนขึ้นมาเนอะเรื่องผลตอบ่แทนก็คือ
ใช ใช่จากเรื่องผลตอบแทนนั่นเองนะคะ
ไม่ match กันนั่นเองบางคนกินเผ็ดได้น้อยแต่ให้เขาเลือกกองที่เผ็ดมาก
อืม เผ็ดมากเสี่ยงสูงมาก
แล้วลูกค้าก็มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือชอบมาเปิด statement ดูตอนที่ตลาดหุ้นมันผันผวนมากๆเนาะแล้วมาเจอแล้วก็ตกใจแล้วก็เป็นเรื่องร้องเรียนตามมาในที่สุด
ใช่ ใช่ อ่ะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะโอเค
ครับ
อีกปัญหาหนึ่งที่พบเจอบ่อยๆค่ะก็คือเรื่อง ผลตอบแทนบางทีมันอันนี้มัน
ครับ
relate กับกองการลงทุนที่เลือกแหละ
ครับ
ว่าเอ้ยบางทีเขาไปเลือกกองทุนเสี่ยงสูง
อืม
แต่ว่าระหว่างทางผลตอบแทนมันผันผวนเงินมันก็อาจจะลดลงไม่เป็นไปตามตัวเลขที่เคยคุยไว้
ครับ อ่า ครับอ่า
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมตัวเลขมันเป็นแบบนี้ของจริงตอนแรกเธอบอกว่าตั้ง 5% ทำไมตอนนี้ได้แค่
อืม
2% 3%
อืมนี่ถ้ามันผิดมาเหมือนมันผิดหมดเลยนะเนี่ยสมมุติว่าเฮียซ่อเนี่ยกรมเนี่ยได้5%ต่อปีเฮีย่
ใช ใช
เราคุยกันขาเดียวเนาะ
อ่า
ทั้งที่ scenario มันจะโชว์ให้เห็นทั้งขาที่ 5% 2%ก็มี-1 ก็มี่
ใช่ 2% ด้วยใช
อืมซึ่งเอาจริงๆถ้าเราสามารถไปขายลูกค้าในมุมที่ผลตอบแทนอาจจะไม่เป็นไปตามคาดเนาะอาจจะได้
อืม อืม
2%บ้างถ้าลูกค้าโอเคเนี่ยผมว่าน่าจะหมดปัญหาเรื่องนี้ไปพอสมควรเลยเนาะ
อืม ใช่ค่ะอืม
เอาตอนนี้เราไปโชว์ในภาพที่แบบเป็นภาพบริหารความคาดหวังที่อาจจะดีอย่างเดียวมุมที่ดีแบบดีเกินไปอย่างเดียว
อืม ใช่ค่ะอืมนะคะแล้วก็ปัญหาสุดท้ายที่พบเจอจากลูกค้าที่ร้องเรียนมาค่ะก็คือว่าไม่ได้บอกเรื่องค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียม
อ่า
อ่า เพราะว่าเนี่ยก็จะ relate กันไปหมดเลยนะว่าถ้าเราไม่ได้บอกรายละเอียดผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะซึ่งค่าใช้จ่ายเป็นหนึ่งในรายละเอียดผลิตภัณฑ์ที่ต้องแจ้ง
ครับ อืม
ลูกค้าก็จะมีความงงสงสัยว่าจ่ายเบี้ยมา100,000ทำไมเงินเหลือแค่40,000
ครับ อ่า
ลูกค้าก็จะสงสัยว่าเอาเงินฉันหายไปไหนโดนหักอะไรไปทำไม
ครับ อืม
ถึงหักไปอะไรอย่างเงี้
ครับอืม
ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อให้ในวันนี้ค่ะพี่ๆพลังตัวแทนทุกท่านเนี่ยสามารถขาย unit link ได้อย่างมั่นใจ
ครับ
นะคะนอกจากจะมีเซลล์นอกจากทางทีมเราจะมี sales idea ที่ดีแล้วเนี่ยวันนี้เราก็เลยให้มาให้ trick
อืม
ว่า เรื่องอะไรบ้างที่ต้องบอกกับคุณลูกค้านั่นเองนะคะถ้าเรามีการบอกข้อมูลต่างๆที่ครบถ้วน
ครับ อืม
เรามั่นใจว่าเรื่องร้องเรียนในอนาคตเนี่ย
ครับ
มันก็น่าจะลดน้อยลงนั่นเอง
ครับ
นะคะในนี้คือสิ่งที่ทางทีมเตรียมไว้ให้นั่นเองนะคะโอเค
นะ
ทีนี้แนนก็เลยขออนุญาต recap แล้วกันนะคะภาพรวมของกระบวนการขาย unit link ค่ะน้องแตงโมจริงๆแล้วมันมีแค่3
ครับ
step ง่ายๆ
อืม
ก่อนการขายระหว่างการขายแล้วก็หลังการขายนั่นเอง
ครับ ก่อนระหว่างหลังโอเค
ใช่ค่ะซึ่งใน process ทั้งหมดเนี่ยหลายๆท่านน่าจะพอคุ้นเคยอยู่แล้วถ้าเกิดเรียนในหลักสูตรของ Unit Link ใช่ไหมคะเราจะมีกระบวนการขายที่เป็นเหมือนแบบเนี่ย
ครับ
เหมือนเป็นวงจรการขายทั้งหมดค่ะว่าเริ่มต้นการทำความรู้จักลูกค้าต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ครับ
step ช่วงที่ 2 คือการแนะนำผลิตภัณฑ์ต้องแนะนำเรื่องอะไรบ้าง
ครับ อืม
แล้วก็การส่งงานต้องมีการแจ้งข้อมูลเรื่องอะไรบ้างต่างๆนั่นเองแต่ว่าวันนี้พี่แนนจะไม่มาเจาะ1ถึง14
อ่า
นะ ไม่ได้อธิบายขนาดนั้นแต่พี่แนนจะมา
ครับ
recap ให้เห็นว่ากระบวนการขายทั้งหมดอะค่ะ ตอนนี้โปรแกรมต่างๆของบริษัทแอปพลิเคชันต่างๆของบริษัทเนี่ยเราทำมาเพื่อรองรับกระบวนการขาย unit link อยู่แล้ว
14ขั้นตอนนี้รองรับไปหมดแล้วในแต่ละเครื่องมือต่าง
ใช่ ในแต่ละเครื่องมือใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแทนทุกท่านนะคะสามารถใช้เครื่องมือของบริษัทได้เลยนะคะ ในการที่จะพูดคุยแล้วก็นำเสนอกับลูกค้าไม่ต้องไปใช้โปรแกรมทำเอง
ๆโอเค ครับ
หรือว่าไม่ต้องไปใช้เขียนกระดาษนู่นนี่นั่น
อ่า ครับ
สามารถใช้ตัวแอปพลิเคชันของบริษัทได้เลย
โอเคเริ่มกันเลยครับ
โอเค นั้นนะขออนุญาต zoom in ในช่วงแรกก่อนละกันนะก็คือกระบวนการการทำความรู้จักกับลูกค้า
ครับ
นั่นเองนะคะไม่ว่าจะหาหลักๆ แล้วการทำความรู้จักกับลูกค้าก็คือหาความต้องการแหละว่าลูกค้าปัจจุบันมีความคุ้มครองอะไรบ้างอยู่แล้วสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร
ครับ
แล้วก็ตัว gap ถูกไหมคะว่า gap ที่เขาต้องการเพื่อจะมาปิด
เพื่อเอานำผลิตภัณฑ์ทางการเงินไปตอบโจทย์เขาโอเค
ความเสี่ยงตรงนั้น ใช่ค่ะ ซึ่งในระบบของบริษัทนะคะใน iPoS Plus ตรงนี้เรามีอยู่แล้วนะคะ ก็คือการทำทั้งหนึ่งก็คือหาว่าลูกค้าเป็นกลุ่มเปราะบางหรือเปล่านั่นเองนะคะ
ครับ
กลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มที่ค่อนข้างมีความอ่อนไหวในการเงินการลงทุน
ครับ
ถ้าเป็นกลุ่มพวกนี้ค่ะ เรามีแบบฟอร์มที่เราเรียกว่า CRP นะคะ Customer Risk Prevention Form เนี่ย
ครับ
เป็นตัวช่วยสกรีนเบื้องต้นและว่า
อืม
เขามีอายุเกิน 60 ไหม มีประสบการณ์การลงทุนไหมประสบการณ์การซื้อประกันไหมเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าถ้าสมมติอย่างเช่นเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในการซื้อประกันชีวิตมาก่อน
ครับ อืม
เวลาที่พี่ๆตัวแทนอธิบายลูกค้าค่ะ ก็ต้องใช้ภาษาง่ายๆ
ครับ
จะใช้ภาษาเทคนิคเยอะเขาก็อาจจะงงแหละ
อืม
ตั้งแต่กรมธรรม์แบบประกันเบี้ยโอ้โหคำศัพท์เทคนิคเยอะเกินไปเขาจะไม่เข้าใจนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
โอเค หลังจากดูว่าเขาเป็นกลุ่มเปราะบางหรือเปล่าเนาะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะมาทำแบบประเมิน financial health check
ครับ
เพื่อดูว่าปัจจุบันเขามีความคุ้มครองอะไรบ้างอยู่ แล้วสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร
ครับ
ซึ่งใน financial health check เนี่ยก็สามารถทำได้ในตัว iPoS Plus นะคะ
อืม
แต่ว่าล่าสุดนะคะแต่ว่าพลังตัวแทนทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกับ AIA One
อ่า
AIA One เป็นแอปพลิเคชันล่าสุดที่บริษัททำนะ
สามารถทำ financial check บน
ใช่
AA1 ได้
ใช่ แล้วก็ที่ข้อดีของ AA1 ก็คือใช้ได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ทั้งใน iPad ก็ทำได้ ทั้งใน mobile ก็ทำได้
พกมือถือไปเจอลูกค้าทำ financial check ได้เลย
ใช่ ถูกต้องเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือพอมันเป็นแอปพลิเคชันล่าสุดหน้าตามันสวยขึ้น
ว้าว อื
<laughs>
ม
หน้าตาดูใช้งานมากขึ้นกว่าใน iPoS Plus
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำ Financial Health Check ท่านสามารถทำผ่าน AA1 ได้เลยนะคะ มีปุ่มอยู่หน้าแรกเลย
อืม
นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ามันจะส่งไปที่ iPoS Plus ให้เมื่อเรากดส่งค่านั่นเองนะคะ
ครับ อืม
โอเค Financial Health Check เสร็จแล้วบริษัทก็จะมี Product แนะนำให้
อืม
ว่าจาก gap ความต้องการของลูกค้าเนี่ยสมมติอย่างเช่นยังขาดเรื่องความคุ้มครองชีวิต
ครับ
ควรจะมีการทำทุนประกันเพิ่ม
อืม
บริษัทก็จะมีการแนะนำ Product ให้ว่าเป็น Product ไหน
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็สิ่งสำคัญมาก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 เลยคือว่าถ้าอยากจะแนะนำ
อืม
Product ไหนกดไปที่ชื่อ Product ค่ะมันจะวิ่งไปที่ Product Sales Sheet Product Sales Sheet ก็คือเอกสารสรุปทั้งหมดเลยว่า Product เนี้ย
อืม
มี condition อย่างไรนั่นเองนะคะซึ่งเป็นเอกสารที่บริษัททำไว้ตามกฎเกณฑ์ที่หน่วยงานทางการกำหนด
ครับ เอาข้อมูลเบื้องต้นในนั้นก็ครบอยู่นะ
ใช่มีเบื้องต้นมีครบให้เลยค่ะ
ไม่ยากเกินไปนะครับ
ไม่ยากลูกค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปแต่ว่ามันมีข้อมูลที่เอ้ย
ใช่
จำเป็นต้องรู้เนาะอย่างยกตัวอย่างใน Unit Link ก็จะบอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์นี้คืออะไร
ใช่ไปเขา ใช่เบี้ยยังไงใช่
เบี้ยเดินทางยังไง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆใช่หรือสิทธิ์ต่างๆที่ลูกค้าพึงรู้สิทธิ์
ค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
non lapse guarantee สิทธิ์การหยุดพักสิทธิ์การถอนเงินสิทธิ์การเวนคืนมีทั้งหมดให้หมด
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อดีของการใช้ sales sheet นะคะเนื่องจากว่า sales sheet เป็นแบบฟอร์มมาตรฐานที่สำนักงานกลต.กำหนดมาให้
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกบริษัทประกันค่ะจะใช้แบบฟอร์มเดียวกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นสมมติว่าลูกค้าบอกว่าเอ๊ะขอแอบไปคิดก่อน
ส่งให้ลูกค้าดูได้
ส่งให้ลูกค้าดูได้เลยเขาอาจจะแอบไปเทียบของบริษัทประกันเจ้าอื่น
ครับ
ที่ขาย unit link เหมือนกัน
อืม
มันก็จะเทียบกันง่ายเพราะว่าหัวตารางมันแบบเดียวกันเลย <laughs> นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถใช้
ครับ
Product Sales Sheet ได้นะคะที่ถามว่ากดจากไหน
อืม
ถ้าใน iPod Plus เมื่อ Product Recommend เสร็จแล้วกดที่ชื่อ Product ได้เลยค่ะมันจะวิ่งไปสู่
อืม
Product Sales Sheet
ครับ
หรือว่าถ้าคุณใช้ใน Unit Link ในแต่ละหน้าอิสระ Plus Smart Select Smart Wealth ก็กดที่ชื่อได้เลยที่
อืม อ่า
Product Sales Sheet ให้
โอเค
หรือว่าเข้าที่เว็บไซต์ของบริษัทก็ได้
เว็บไซต์ก็จะมีให้ทั้งโบรชัวร์แล้วก็
ใช่มีทั้งโบรชัวร์และ sales sheet ได้เลย
sales sheet เลย โอเคนี่คือ
นั่นเองนะคะ นี่คือ
pattern แรกก็คือกระบวนการทำความรู้จักลูกค้า
ใช่เลยค่ะโอเค
โอเคแนะนำตัวทำ fact finding ทำ CRP ทำ
ใช่ ใช่
financial health check กดสรุปความต้องการแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์มา
เช็ค ได้ใช่
แนะนำผ่าน sales sheet
ใช่ค่ะโอเคนี่คือ step แรกนะ
โอ้โห ผมจำได้ทุกท่านก็ต้องจำได้
<laughs> แล้วพอ step ที่2ค่ะถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจซื้อ Unit Link ใช่ไหมคะก็จะมีเรื่องการลงทุนมาเกี่ยวข้องและ
ครับ อ่า
ซึ่งเรื่องการลงทุนตรงนี้ค่ะก่อนที่จะไปแนะนำกองทุน
ครับ
ว่าจะเอากองทุนนู้นนี่นั่นอ่ะเราต้องทำความรู้จักก่อนว่าลูกค้ารับความเสี่ยงในระดับไหน
ครับ
เพื่อที่จะได้แนะนำกองทุนที่เหมาะสมใช่ไหมคะซึ่ง
อืม
เราก็มีแบบฟอร์มแบบประเมินการลงทุนหรือว่าเราเรียกว่า Risk Profile Questionnaire หรือว่า RPQ
RPQ ครับ
เนี่ยอันนี้นะคะก็อยู่ใน iPod Plus เหมือนกัน
อืม
ทำใน iPod Plus ก็ได้หรือว่าจะทำใน Unit Link ก็ได้นั่นเองนะคะแล้วก็พอทำเรื่องกองรู้ความเสี่ยงแล้วมีกองทุนแนะนำแล้วหลังจากนั้นก็มีการจำลองแผน
ครับ ครับ
ต่างๆว่าถ้าซื้อแบบประกันแบบนี้ทำทุนเท่านี้และตัวเลขจะออกมาเป็นอย่างไร
อ่า
ซึ่งสามารถใช้ใน iPod Plus ก็ได้แต่ว่าเพิ่น iPod Plus จะไม่ค่อยสวยจะเป็นตารางตารางนิดนึงตามเกณฑ์ที่เขาพอกำหนดเนาะ
อืม
ท่านสามารถใช้ Unit Link ได้
อ่า
เป็นอีก option หนึ่งค่ะ
ครับ
อีกใน Unit Link ก็จะหน้าตาสวยงามขึ้น
ครับ
นะคะอย่างตัวทำแบบประเมินการลงทุน ถ้าไปทำใน iPod Plus จะมีตัวหนังสือเทคเต็มไปหมดเลย
อ่า
แต่ถ้าใน Unit Link ค่ะ เราก็ดีไซน์มาให้มันใช้งานมากขึ้น
ครับ
เราเอาพวกรูปกราฟิกต่างๆ แล้วก็ข้อความต่างๆมาประกอบ
ครับ
มันจะได้ดูแบบทำได้ง่าย
ครับ
รวมไปถึงเวลาจะแนะนำพอร์ตแนะนำใช่ไหมคะ แล้วก็มีหน้าพอร์ตแนะนำมาให้
อืม
และที่สำคัญคือกดไปที่ชื่อกองทุน มันจะวิ่งไปที่ Fund Fact Sheet ของกองทุนรวมให้เลย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอกสารต่างๆเนี่ยสามารถกดจากลิงก์ได้เลย
ครับ
นั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งที่แนะนำคือท่านไม่จำเป็นต้อง save Fund Fact Sheet ไว้ใน iPad ตัวเองนะ
อืม
เพราะว่าเราเคยเจอเหมือนข้อการตรวจสอบจากกลตค่ะ ก็คือกลตก็จะมีการแอบ มาตรวจ <laughs> กระบวนการขายของตัวแทนเนาะแล้วก็มีพี่ตัวแทนท่านหนึ่งที่แบบไปเจอลูกค้าที่เป็นกลตนะคะ แล้วก็ เนื่องจากตัวแทนเขาอยากจะเตรียมทุกอย่างไว้หมดเลยเขาก็จะใส่ทุกอย่างไว้ใน iPad
อืม
แตงโมรู้ไหมคะตอน
ไฟล์ไม่อัปเดต
ไฟล์ไม่อัปเดต
โอเค
<laughs> ไฟล์ไม่อัปเดตสมมติว่าตอนนี้เดือน6ใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวแทนท่านนั้นใช้ Fund Fact Sheet ตั้งแต่สิ้นเดือนธันวาคมที่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าบางทีพี่เขาเก็บไว้ใน
โอเค
iPad ตัวเองไงไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้อัปเดตเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม โอเค
Fund Fact Sheet นะคะไม่จำเป็นต้อง save ไว้ในเครื่องตัวเองนะ
เพราะว่ากดที่ลิงก์มันอัปเดตบนลิงก์อยู่แล้ว
กดที่ลิงก์ใช่กดที่ลิงก์จะไปเวอร์ชันล่าสุดที่เปิดเผยแพร่อยู่แล้วในเว็บไซต์
โอเค ก็จะเป็นไฟล์ล่าสุดซึ่ง Fund Fact Sheet จะมีการอัปเดตทุกๆเดือน
ใช่ ใช่แล้วนั่นเองนะคะโอเค
โอเค
หลังจากแนะนำเรื่องกองทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วการทำจำลอง
ครับ
Product จำลองแผนใช่ไหมคะก็สามารถใช้
ครับ
Unit Link ได้
โอเค
ใน Unit Link ค่ะ เราจะมี Return ให้เลือกที่ -1 ถึง
อืม
5% แล้วก็ในตารางเราจะมี
ครับ
default 2%ให้
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ เวลาที่อธิบายลูกค้าเนี่ยต้องอธิบายทั้งอย่างน้อย2 scenario
ครับ
ก็คือตามที่ return ที่เราเลือกกับ 2%
อ่าโอเค
เนี่ยแหละค่ะ ก็จะทำให้ได้ลูกค้าก็จะได้เห็นภาพ แล้วข้อดีของการใช้ Unit Link ในการอธิบาย Product คือในหน้าตารางของ Unit Link ค่ะมันจะแจกแจงให้เห็นภาพ
ครับ
ให้เห็นรายละเอียดว่าเบี้ยประกันที่จ่ายเข้าไปแล้วอะค่ะ
อืม
สมมติจ่ายเบี้ยมา100,000เนี่ย มันในตารางจะแสดงให้เห็นเลยว่าอ๋อหักค่าใช้จ่ายอะไรไปบ้าง
ครับ
มีความคุ้มครองอะไรบ้างนั่นเองนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่สำคัญคือให้ใช้โปรแกรมของบริษัทในการที่จะอธิบายกับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่ข้อดีของการใช้ Unit Link ก็คือโปรแกรมมันสามารถปรับเปลี่ยนระหว่างทางตามความยืดหยุ่นได้
ครับ
อยากจะขอ ลดทุนหรือว่าหยุดพักชำระเบี้ยก็สามารถที่จะลองจำลองแผนได้นั่นเองนะคะ
อืม โอเค
แล้วก็ step สุดท้ายก็คือการนำส่งงาน
ครับ
อันนี้ก็เป็น by default อยู่แล้วค่ะ Unit Link ก็ต้องให้ส่งงานผ่านระบบ iPoS Plus
ครับ
นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียกง่าย ๆว่าโปรแกรมของบริษัทเนี่ยเราทำไว้ให้เพื่อรองรับทุก step ในการขายและ
ครับ
ตั้งแต่ทำความรู้จักลูกค้าแล้วก็มีแบบฟอร์ม Financial Health Check ให้
ครับ
ใช้ AA1 ก็ได้ใช้ iPoS Plus ก็ได้
ครับ
จำลองแผนจะใช้ iPoS Plus หรือ Unit Link ก็ได้
ครับ
แล้วก็การส่งงานก็คือใช้ iPoS Plus นั่นเอง
นี่คือเส้นทางตลอดการนำเสนอขายจนสามารถปิดการขายได้
ใช่ถูกต้อง
ในรูปแบบที่ถูกต้องเนาะ
ใช่ค่ะ
เราฟังไอเดียการขายดีๆไปแล้วผ่านรายการ Link Club on Air วันนี้เราก็มาฟังความถูกต้องว่า
อืม อืม
นำเสนออย่างไรให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีคำถามแล้วก็ไม่มีเรื่องร้องเรียนตามมาทีหลัง
ใช่ค่ะแล้วก็
อ่า
trick สุดท้ายพี่แนนขออนุญาตให้
ครับ
trick แล้วกันนะคะว่าการขายที่ได้ให้อย่างถูกต้องตามกฎเกณฑ์และถูกใจลูกค้าเนี่ยมันมีหลักยึดอยู่5ออ่าง
ครับ 5อ โอเคมา
5อคือเราต้องอธิบายเรื่องอะไรบ้างนั่นเองนะคะเรื่องแรกค่ะอแรกก็คืออธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดผลิตภัณฑ์
โอเค อ๋อแรกคือออธิบายโอเค
ใช่
5อ5อธิบายโอเค
ใช่อธิบายให้อย่างอันแรกเลยอธิบายรายละเอียดผลิตภัณฑ์ของนะ recheck น้องแตงโมเมื่อกี้พี่แนนย้ำเตือนว่าต้องใช้เอกสารอะไรนะคะ
Sales sheet
Unit Link Sales Sheet นั่นเองค่ะ
ครับ
มีให้อยู่แล้วนะในทุก ฝังไว้ในทุก
แพลตฟอร์มเลย
แอปพลิเคชันเลย <laughs> นั่นเองนะคะ
AA1 ก็ไปได้ iPoS Plus Unit Link เว็บไซต์ไปได้หมด่โอเค
ลิงก์ไปได้หมด ใช ไปได้หมดนั่นเองนะคะอันที่สองอที่สองที่ต้องอธิบายก็คือ อธิบายเรื่องการลงทุน
ครับ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อ Unit Link ผ่านช่องทางตัวแทนค่ะสามารถที่จะแนะนำการลงทุนได้ตามพอร์ตที่แนะนำก็ได้หรือว่าจะลงทุนด้วยตัวเองก็ได้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอธิบายให้ลูกค้าทราบด้วยนะคะว่าการลงทุนแบบ portfolio ที่แนะนำหรือว่าที่เราเรียกว่าบริการ AA Invest Pro เนี้ยมันมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างมีข้อดีอย่างไรนั่นเองนะคะเพราะว่ามันก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยกับการลงทุนด้วยตนเอง
ครับ อืม ครับ
นั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยเราไปสามารถศึกษาเกี่ยวกับ Invest Pro เพิ่มได้นั่นเองนะคะ
ครับ อ๋ออันที่สามก็คืออธิบายเหมือนกัน
ข้อที่ 3ใช่ค่ะที่3ก็คือถ้าเกิดลงทุนในกองทุนที่มีการลงทุนในต่างประเทศนะคะต้องอธิบายเรื่องความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนด้วย
อ่า ว่ามีโอกาสในส่วนนี้นั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกอง
ใช่
ทั้งกองที่ลงทุนในต่างประเทศของบลจ.ในประเทศไทย
ค่ะ
มีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ป้องกันความเสี่ยง ใช่ถูกต้อง
แต่อย่างน้อยก็ควรอธิบายลูกค้าว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องนี้
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะโอเคแล้วก็อที่4ค่ะก็คือการอธิบายเรื่องผลตอบแทนนะคะโดยที่ต้องมีการแสดง scenario ให้ลูกค้าทราบนั่นเองนะคะซึ่งในเอกสาร
ครับ
BI ที่ลูกค้าจะได้รับอะค่ะจะมี3
อืม
scenario ก็คือ
ห้า
-1 2 และ 5% นั่นเองนะคะ
สองห้า ครับ
ก็ให้เห็นในทุก scenario เลยค่ะว่าถ้าเกิดสมมติ worst case สุดๆติดลบ
อืม ครับเป็นยังไง
ตลอดเวลาเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญในตัว BI ค่ะจะแสดงให้เห็นเลยว่าอย่างเช่นสมมติลบ 1% ไปตลอดกาลเนี่ย
อืม
มันกรมธรรม์จะคุ้มครองได้ถึงเท่าไหร่
ครับ แต่นี้มันดีมากเลยนะผมว่าอยากเรื่องนี้สำคัญมากมันคือเรื่องการบริหารความคาดหวังเนาะเราไม่ควรบริหารความคาดหวังในมุมที่มันดีอย่างเดียว
นั่นเองนะคะ ใช่ค่ะ อืม
เรามุมควรบริหารความคาดหวังในมุมที่มันอาจจะปานกลางหรืออาจจะไม่เป็นไปตามคาดอาจจะ
ใช่ ใช่
ไม่ดีอย่างที่คิดแต่ถ้าลูกค้าเขาโอเคกับมุมที่มันแบบ
อืม
มุมที่มันไม่ดีเขาก็โอเคอยู่เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ตามมาในภายหลัง
ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วก็
ครับ
อสุดท้ายค่ะอที่5นะคะก็คืออธิบายเรื่องการลงทุนในกองทุนรวมโดยใช้อะไรคะ
ครับ Fund Fact Sheet โอ เค
Fund Fact Sheet นั่นเองนะคะ ที่สำคัญไม่ต้อง save เก็บไว้ใน iPad นะคะ
อ่า
ให้ใช้เวอร์ชันล่าสุดโดยการกดลิงก์จาก Unit Link ก็ได้ iPhone Plus ก็ได้ หรือในเว็บไซต์ก็ได้นั่นเองนะคะ
ครับ
จะมีเวอร์ชันล่าสุดของ Fund Fact Sheet ให้
อ่า
นั่นเองนะคะรวมไปถึงถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนรวมเนี่ย อย่างเช่นในเว็บไซต์ของบลจ AIA ก็จะมีข่าวสารอัปเดตให้
ครับ
ถ้าอยากดูข้อมูลเชิงลึกมากกว่า Fund Fact Sheet ก็สามารถใช้เอกสารชุดนั้นที่เรียกว่า Fund Commentary ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่าโอเค ครับ5อ
5อนี้ก็คือที่ฝากไว้
ก็ ครับ ก็วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนาะเรา
ใช่ค่ะ
รู้แล้วว่าวันนี้เราอยากจะพูดในมุมว่าวิธีการนำเสนอเนี่ยนอกเหนือเราจะมีไอเดียการขายที่แพรวๆแล้วความถูกต้องก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
เริ่มแรกวันนี้พี่แนนมาอัปเดตให้เราว่าเฮ้ยมันมีเรื่องร้องเรียนเกิดขึ้นนะ
ใช
และปัญหาเรื่องร้องเรียนหลักๆมันมาจากเรื่องอะไรบ้าง
่ ใช่ถูกต้องเลย
การบอกข้อมูลไม่ครบต่างๆการสร้างความคาดหวังในเรื่องผลตอบแทนที่สูงเกินไปหรือต่างๆบาบาเรารู้แล้วว่านี่คือ
อืม ใช่ค่ะ
สิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องร้องเรียน
ใช่เพราะเหมือนที่เขาบอกว่าเวลาจะทำอะไรค่ะเหมือนการกัดกระดุมอะค่ะต้องกัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องก่อน
วันนี้ ครับ ติดกระดุมเม็ดแรกถูก
ติดกระดุมมันให้แรกให้ถูกนะคะใช่แล้วก็เรื่องร้องเรียนต่างๆที่มันก็จะลดน้อยลงไปนั่นเองค่ะ
ไม่หลังก็จะถูกตามมาโอเค ครับ ครับ เราก็มาอธิบาย step การขาย0ถึง14 ขั้นตอนตั้งแต่แนะนำตัวทำความรู้จักลูกค้าอ่านอธิบายรายละเอียดผลิตภัณฑ์แล้วก็จำลองแผนให้เห็นทั้ง iPoS Plus ก็ได้
ใช่ ใช่ จำลองแผน
Unilink ก็ได้แล้วก็เรื่องของการส่งงานต่างๆ
ใช่เลยค่ะ อืม
แล้วก็ทฤษฎี trick เนาะ5อ
อธิบาย
5 อย่าง
อธิบายต่างๆให้ครบโดยใช้เอกสารของบริษัทได้เลยนั่นเองนะคะ
โอเคเท่านี้เพียงเท่านั้นเท่านั้นเพียงเท่านี้ลูกค้าก็อยู่กับเราไปนานๆเพราะเราอธิบายได้แบบ
ได้อย่างครบถ้วน
ครบถ้วนถูกต้องครับไม่มีปัญหาตามมา
ได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แนนมากๆเลยก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ดีสำหรับ Link Club on Air นะวันนี้ที่เราได้มาส่งมอบให้ทุกท่านในหลายๆมุมครับทั้งมุมไอเดียการขายและก็ความถูกต้องในการขายด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆพลังตัวแทนทุกท่านนะครับที่อยู่กับเรามาตลอดคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณพี่แนนมากๆครับที่มาให้ข้อมูลดีๆให้กับเราสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ